มาการองจากขนมเพื่อหาค่าเช่าห้องสู่ขนมหวานแห่งการแย่งชิง วันนี้จะพาท่านผู้กิน บินข้ามน้ำข้ามทะเล ไปสืบเสาะความเป็นมาของเจ้ามาการอง ว่าทำไมฝรั่งเศสกับอิตาลีเนี่ยถึงอยากเป็นผู้ให้กำเนิดนัก ในปีคศ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เป็นช่วงปฏิวัติฝรั่งเศส เริ่มมีคนได้กินคุกกี้ชิ้นเล็กๆนำมาประกบกัน สอง ชิ้น มีไส้ตรงกลาง หน้าตาเหมือนแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วถูกเรียกขานว่ามาการอง พอสืบเสาะเนี่ยพบว่าเจ้าขนมจิ๋วเกิดจากฝีมือของแม่ชีจากคณะคาเมลายของประเทศอิตาลี แม่ชีให้การว่าตั้งใจจะทำมาการองเพื่อขายและจ่ายค่าเช่าห้องเท่านั้น ในตอนนั้นนี่มีเพียงการนำอัลมอนด์น้ำตาล และไข่ขาวมาตีรวมกัน และอบในเตาอบแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับดีเกินคาด ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ก็เพราะความดังนี้เอง จึงเกิดข้อพิพาทการแย่งชิงการเป็นต้นกำเนิด ก็แม่ชีเป็นคนอิตาลี แต่ดันมาทำขนมบนแผ่นดินฝรั่งเศส ทางอิตาลีอ้างว่าเจ้ามาการองเนี่ยมาจากหญิงสูงศักดิ์ชาวอิตาเลียน ชื่อว่าแคทเธอรีน เดอเมดิซีเป็นผู้นำมาการองเนี่ยมาเผยแพร่ในฝรั่งเศส เนื่องจากเธอได้แต่งงานกับเจ้าชายเฮนรี่ที่ สอง แห่งฝรั่งเศส ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งห้าสามสาม เพราะเธอได้นำพ่อครัวที่ทำมาการองติดตัวมาด้วย แต่สิ่งที่กล่าวมานั้นไม่มีหลักฐานแน่ชัด และในปีคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้มีการเสิร์ฟมาการองสองแผ่น และสอดไส้บัตเตอร์ครีม แยม หรือกานาส ซึ่งคิดค้นโดยปีแอร์เดฟองเตนเขาคือผู้ก่อตั้งร้านเบเกอรี่ลาดูเร่เป็นร้านเบเกอรี่ที่หรูที่สุดในฝรั่งเศสณเวลานั้นเลยทีเดียว และนี่คือต้นแบบของมาการองมาจนถึงปัจจุบัน และทำให้ผู้คนเชื่อว่ามาการองเนี่ยมาจากฝรั่งเศสมากกว่าอิตาลี แต่ถึงกระนั้นเจ้ามาการองเนี่ยก็มี สอง แบบ สอง สไตล์นะ มีทั้งสไตล์ฝรั่งเศสและสไตล์อิตาลี ใครสายหวาน ใครเคยลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราวยังติดตามได้